สวัสดีครับ นี่คือรายการ AICADEMY TALK ที่ผมตั้งใจจะพูดคุยกับพวกเราผ่านคลิปวิดีโอสั้นๆ ประมาณ 3-5 นาที ทุกอาทิตย์ตลอดปี 2564 คลิปต่อไปนี้เป็นหัวข้ออาวุธความคิด พิชิตความสำเร็จ ซึ่งมี 55 ข้อ โดยผมจะพูด 3 ข้อในแต่ละคลิป อาทิตย์ที่ผ่านไป ผมได้พูดข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 33 อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 32 ประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2564 ผมจะพูดข้อที่ 34 ถึงข้อที่ 36 อาวุธความคิดพิชิตความสำเร็จข้อที่ 34 มองโลกในด้านดี ใช้ชีวิตแบบโฟกัสทางบวก ท่านที่รักครับ การมองโลกในด้านดีเป็นหัวใจของความสำเร็จ และเป็นพื้นฐานของการเติบโตก้าวหน้า คนเราจะทำอะไรให้โดดเด่นได้ ต้องมีพลังของการมองโลกในด้านดี การมองโลกในด้านดีจึงเป็นกลยุทธ์ในการสร้างอนาคตที่ดี เพราะถ้าเราไม่เชื่อในอนาคตที่ดีกว่า เราจะมุ่งมั่นฟันฝ่าไปหามันได้อย่างไร คนที่มองโลกในด้านดี จึงไม่เชื่อว่าชีวิตหมดหนทางไป หรือไม่มีทางออกใดๆเลย เพราะเมื่อเราคิดบวก ความตึงเครียด แรงกดดัน ความอัดอั้นจะมาลายหายไป การมองโลกในด้านดี จะมีพลังอำนาจ ส่วนการมองโลกในด้านร้าย รังแต่จะทำลายเราให้อ่อนแอลง ดังนั้นจงมองโลกในด้านดี และใช้ชีวิตแบบโฟกัสทางบวกเสมอ ข้อที่ 35 กล้าลงมือทำ นำชัยชนะแน่นอน เพราะความกล้าหาญชนะเสมอ ความกล้าเป็นสภาวะเข้มแข็งทางจิตใจ ที่จะเอาชนะอันตราย ความกลัวและความยากลำบาก ความกล้าคือคุณธรรมที่สำคัญที่สุด เพราะหากปราศจากความกล้า เราไม่สามารถสร้างคุณธรรมอื่นใดได้เลย คนที่ไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลย ไม่เคยทำอะไรสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้น เราก็มีความกล้าที่จะประสบความสำเร็จ ชีวิตเราจะก้าวไปได้ไกล เท่าที่ความกล้าของเราไปถึง ความกล้าเท่านั้นที่ทำให้เราเติบโต และกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา จึงมีคำกล่าวว่าชีวิตต้องมีความกล้า หาไม่ก็ต้องจบชีวิต ภาษาอังกฤษใช้คำพูดว่า either life entails courage or it ceases to be life ข้อที่ 36 จงใช้ชีวิตเชิงรุกแทนการตั้งรับ ความสำเร็จไม่ได้เดินมาหาเรา แต่เป็นเราต้องเดินออกไปหามันต่างหาก มัวแต่รอให้คนช่วย อาจต้องรอไปตลอดกาล ใช้ชีวิตเชิงรุก แล้วสร้างด้วยมือเราดีกว่า คนที่ประสบความสำเร็จล้วนใช้ชีวิตเชิงรุก ไม่ใช่นั่งรอความสำเร็จ เราต้องเป็นฝ่ายบุก ไม่ใช่ฝ่ายตั้งรับ ต้องเป็นฝ่ายกระทำ ไม่ใช่ถูกกระทำ ถึงแม้การเปลี่ยนแปลงที่ให้ผลลัพธ์เชิงรุก อาจเป็นเรื่องยาก แต่มันเป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้คนสำเร็จ เราจะมีทางเลือกเพียงสองทาง ทางแรกใช้ชีวิตเชิงรุก คือมีเป้าหมายและเดินไปตามแผนการ หรือทางที่สอง ใช้ชีวิตเชิงรับ แบบรอคอยความบังเอิญ และเดินไปตามทางที่คนอื่นขีดให้ คนที่ใช้ชีวิตเชิงรุก โฟกัสที่การเตรียมพร้อม ส่วนคนที่ใช้ชีวิตเชิงรับ ย่อมต้องคอยแต่แก้ปัญหา สุขหรือทุกข์สำเร็จหรือล้มเหลว เป็นทางเลือกในเชิงรุก เราจึงต้องใช้ชีวิตเชิงรุก แทนการตั้งรับเสมอ ท่านที่รักครับ จากข้อที่ 34 ถึงข้อที่ 36 ของอาวุธความคิด พิชิตความสำเร็จ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มาจากตัวเราเองทั้งสิ้น คำถาม เราพร้อมที่จะเป็นคนที่ถูกต้องไหม แล้วพบกันอาทิตย์ที่ 33 วันที่ 15 สิงหาคม 2564 กดไลค์กดแชร์นะครับ